นี่คือโบสถ์ วัดบุดดาอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ตั้งกลางสระน้ำ กลางสระ
จะมีการ ฝังลูกนิมิตนะครับ ที่วัดบุดดานี่นะครับ ในวันที่ 28 ธันวาคม ถึงวันที่ 2 มกราคม 68 นี่นะครับ รอบๆนี้เป็น โบสถ์ที่อยู่กลางสระน้ำนะครับผม วัดบุดดาครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับผม
ถ้าจะแห่นาควนโบสถ์ก็นู่น โบสถ์ไกลจัง
รอบโบสถ์เลยนะครับผม เป็นมีพญานาคล้อมรอบเลยครับ มีคาถาของที่วัดนี้นะครับ รวยให้เข็ดนะครับผม แล้วก็มี ข้อความว่าหมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ภัยพิบัติสิ้นไปนะครับผม รวยให้เข็ดครับ นี่คือพญานาคตัวที่ มีอยู่2ตัวนะครับ9เศียรครับพญานาค9เศียรนะครับผม น่าจะมี สี่ตัวนะครับ นี่คือโบสถ์ ฝังลูกนิมิตนะครับ โบสถ์วัดบุดดาอยู่กลางสระน้ำนะครับผม น่าจะเป็น50 พรรษา 50 ปีนะครับ เฉลิมฉลองนะครับ50 ปีครับผม สวัสดีครับผม